พาชมไผ่อีกตัวหนึ่งครับ ไผ่ตัวนี้เราเรียกว่าบงใหญ่บงยักษ์ อันนี้ผมได้มาจากทาง ตำหนักปางอุ๋งนะ ไปซื้อตั้งแต่สมัย โครงการหลวงอะนะไปซื้อจากโครงการหลวงแม่เฮีย แต่แม่เฮียเขาได้มาจากตำหนักอีกทีนึงนี่ดูดิครับนี่ นี่ ใหญ่ขนาดนี้นี่อายุเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เขาก็มาจากเมล็ดด้วยนะอายุนี่ประมาณปีที่หกด้วยความรู้สึกผมนะมันยังไม่โตเท่าไหร่ที่นี่ แต่เขาบอกใหญ่มากทีนี้อยู่ที่นี่ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ตรงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยหนองชะอมประจีนนะเนี่ยที่สวนไผ่นาพันธุ์ดูลำประมาณเท่าไหร่นี่แต่ประมาณสี่นิ้วเนาะ โดยประมาณนะสี่นิ้ว อ่ะบงใหญ่ บงยักษ์ ครับอันนี้ลำของเขานะครับลำจะค่อนข้างตรง ตรงเป๊ะเห็นไหมแต่ว่าตอนนี้ความโตเนี่ยเราเองก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ดูว่ามันยังไม่ค่อยโตเต็มที่เท่าไหร่ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่สามนิ้วไม่ถึงอ่ะบางลำถึงสี่นิ้วครับ นะลำจะตรงและตัวนี้หน่อเนี่ยนะเอาเอาลักษณะหน่อก่อนนะเมื่อกี้บอกลำไปแล้วเนาะลักษณะหน่อหน่ออันเนี้ยจะออกสีเหลืองเข้มๆนะเวลาเราไปต้มกินเนี่ยโอ้โหสีนี่นะตบเลยอ่ะเหมือนสีขมิ้นเลยอันนี้คือลักษณะหน่อพิเศษของไผ่บงนะเรานี่เรียนรู้มาเพราะว่าตอนสมัยไปทำพวกแปรรูปเนี่ยตัวนี้สีจะเข้มมาก นะแล้วก็สามารถทำใส่กระป๋องได้ด้วยนะ ตัวนี้ใส่กระป๋องได้ดูลำนะอ่ะดูลำพวกกลุ่มนี้กลุ่มนี้จะค่อนข้างโตดีนะครับนี่ ค่อนข้างโตดี ไผ่บงใหญ่หรือบงยักษ์ นะเออทีนี้ชื่อสักนิดไหมอ่าชื่อภาษาฝรั่งซะหน่อยดีไหมเผื่อบางคนจะไป search ดูสมัยใหม่ชื่อภาษาฝรั่งซะหน่อยเนาะอ่าไม่ใช่ชื่อชื่อวิทย์เนาะเผื่อบางคนชอบ search อันนี้คือ Dendrocalamus brandisii นะอันนี้ brandisii นะครับ ดูดูลำมันนี่เอาลองดมมันมีสองก้อนดูลำขาวๆนะครับนี่ออกใหม่ๆนะมันจะออกเขียวๆอย่างนี้นะออกเขียวๆไล่ลงไปดูนู่น นะ มันก็คล้ายอีกตัวหนึ่งคือไผ่หกแต่มันก็มีความต่างไผ่หกนี่มันจะไม่เหมือนกันโคนมันจะขาวเลยตัวนั้นนะไผ่หกนะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้เรื่องไผ่หกกันอีกทีแต่ตัวเนี้ยผมก็มองว่ามันแตกต่างนะครับแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะถ้าใครอยู่กับไผ่หกเนี่ยจะรู้เลยอันนี้มันไม่เหมือนหรอกอันนี้คือเขาเรียกบงใหญ่บงยักษ์ ครับอันนี้ก็จะเป็นไผ่ตระกูลยักษ์หนึ่งในเจ็ด ที่ประเทศไทยเขารวบรวมกันไว้นะหนึ่งในเจ็ดมีอะไรบ้างเนาะมีหนึ่งไผ่ยักษ์ Dendrocalamus giganteus สองไผ่นู่นนู่นนู่นไอตัวนั้นแหละเขาเรียกว่าเปาะยักษ์ Dendrocalamus copelandii อันที่สองนะอันที่สามเราเรียกว่าไผ่หก นะ Dendrocalamus hamiltonii อันที่สี่เราเรียกว่าไผ่เฉียงรุนอันนี้ก็ Dendrocalamus asper ที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองพนมเออเนี่ยเรายังไม่เคยนำเสนอนะอันที่สี่นะอันที่ห้าไผ่ตรงหม้อหรือตรงยักษ์ Dendrocalamus asper อันที่หกคือตัวนี้ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ไอตัวนี้เราเรียกว่า Brandisii เนาะ Dendrocalamus brandisii แล้วก็อันที่เจ็ดก็คือ
Dendrocalamus asper เราเรียกว่า Black Asper หรือภาษายาวีเรียกว่าบีตุงฮิตแตมครับ
อันนี้ก็จะมีข้อพิเศษอย่างใบใหญ่มาก ใบใหญ่ครับตัวนี้นะ มันก็ยังว่าแต่ต้องออกใหม่นะ ถ้าเก่าๆมันก็ไม่ค่อย และตอนนี้มันดูสภาพตอนแล้งมันก็ไม่เห็นใบเลย กดกระดิ่ง กดไลค์ ช่องของเรานะครับ Nanaaphan Bamboo แล้วถ้าเกิด Facebook เราไปติดตามกัน หรือว่าบางคนเข้าไป follow up นะเขาเรียกติดตามแล้วเนาะอันเดียวกันแหละ ก็คือ Facebook ก็คือสวนไผ่นานาพันธุ์สวน แล้วก็เพจนานาแบมบู พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ